หนังศีรษะอักเสบหมอว่าหลายๆคนรู้จักนะเขาเรียกว่าเซ็บเดิร์ม ส่วนใหญ่มันจะชอบเป็นที่หนังศีรษะไรผม แต่อาการที่คล้ายกันกับโรคเซ็บเดิร์มก็คือกลุ่มสะเก็ดเงินนั่นเอง ซึ่งมันก็ทำให้เกิดผื่นที่หนังศีรษะได้เหมือนกัน แต่ว่าอาการจะเป็นมากกว่า ผื่นหนากว่าอาจจะมีผมร่วงมีอะไรร่วมด้วย เริ่มต้นมันก็จะเป็นเหมือนกันก็คือเป็นผื่น แต่ว่าผื่นเซ็บเดิร์มมันจะเป็นผื่นออกแนวขุยๆ ไม่ได้เป็นสีเงินเหมือนสะเก็ดเงินอะมันมีปัจจัยทางกรรมพันธุ์คล้ายๆสะเก็ดเงิน ซึ่งปัจจัยหลักเลยนะ มันจะเป็นเวลาเครียด รองลงมาคือการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ และสุดท้ายก็คือมันจะเห่อจากแอลกอฮอล์ รังแคมันก็คือเซ็บเดิร์มนะ มันเป็นกลุ่มอาการเดียวกันแค่เป็นระยะเริ่มต้นค่ะ โรคผิวหนังอักเสบที่หนังศีรษะมันจะแบ่งเป็น2อย่างเนาะ คือ1ก็คือทำให้เกิดแผลเป็นที่ตรงหนังศีรษะไปเลย ก็ถึงขั้นหัวล้านได้นะ อีกโรคหนึ่งก็คือทำให้เกิดผื่นแต่ไม่ทำให้เกิดแผลเป็นที่หนังศีรษะ เซ็บเดิร์มอ่ะไม่เกิดแผลเป็น